อยากได้ภาพส่งของเยอะๆแบบนี้ทำง่ายๆตามมาเลยจ้าทุกคน วันนี้นะคะให้เราถ่ายรูปตัวเรานะคะ ถือกล่องพัสดุไว้หนึ่งรูป จากนั้นให้ไปที่แอป PhotoRoom ค่ะทุกคนค่ะนะคะ เพราะว่านะคะเราจะทำการตัดฉากพื้นหลังที่เราถ่ายที่บ้านของเราออกไปเนาะ กด PhotoRoom แล้วไปเลือกรูปภาพค่ะ ที่เราถือกล่องพัสดุเมื่อกี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกรูปมาหนึ่งรูปนะคะ ที่เราต้องการตัดพื้นหลังออก PhotoRoom นะคะ แอปนี้เขาจะตัดออกให้เราอัตโนมัติเลย และเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกคลาสสิกอันที่สองนะคะ ที่ไม่มีพื้นหลัง อ่ากดไปเลยหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เรามาเช็คภาพของเรา เลื่อนตัวเราขึ้นไปอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดตรงคำว่า PhotoRoom ตัวภาษาอังกฤษข้างล่างเนาะอ่าเสร็จเรียบร้อยกดบันทึกตรงลูกศรจากนั้นนะคะ กดบันทึกนะคะ แชร์ไปแกลเลอรี่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่ Facebook ของเราเลยให้เราเลือกรูปนะคะ การส่งของของบริษัทของเราขึ้นมาหนึ่งรูปนะคะ ที่แอดมินจัดส่งให้เราแล้ว จากนั้นนะคะ นี่เลือกที่เฟซแล้วเนาะไปคำว่าแก้ไขใน Facebook เลยจ้า แล้วกดเพิ่มรูปภาพนะคะ ตรงแถบเครื่องมือตัวที่สามนะคะ ด้านบนเห็นไหมคะ จากนั้นให้เรากดเพิ่มรูปภาพค่ะ เลือกรูปที่เราตัดไว้ใน PhotoRoom เรียบร้อยแล้ว เอาตัวเรานะคะ มาหดขยายเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้พอดีกับรูปนะคะ ขนส่งของเรานะคะ กับรูปกล่องของเราเนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นอ่ารูปการขนส่งสินค้าที่บริษัทนะคะ จัดส่งให้เพราะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเนาะ ดังนั้นหลายๆคนอยู่บ้านก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยสวยงามเสมือนว่าเราไปอยู่ในเคอรี่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ลองไปทำดูกันนะสำหรับใครที่ทำตรงไหนไม่ได้ติดตรงไหนไม่ได้สามารถคอมเมนต์ไว้ถามครูพินได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครูพินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพินด้วยนะคะ